สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง CVS Health กันนะครับ จากข้อมูลที่ได้มา คือไม่ใช่แค่ร้านขายยาที่เราเห็นเห็นกันนะ แต่มันเป็นระบบนิเวศสุขภาพที่ใหญ่มากในอเมริกา เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญว่าเอ๊ะ CVS เนี่ยเขาสร้างความได้เปรียบยังไงทำให้ถึงน่าสนใจ แล้วก็สถานะการเงินล่าสุดเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะคนที่สนใจภาพรวมธุรกิจสุขภาพนะครับ น่าจะอยากรู้กัน คือต้องบอกว่า CVS นี่ไม่ใช่แค่ร้านยา 9,000 กว่าสาขานะครับ
ค่ะ
แต่เขารวม Minute Clinic ที่เป็นคลินิกเล็กๆ
อือหือ
มีธุรกิจประกันสุขภาพ Aetna ด้วย แล้วก็มี PBM หรือระบบจัดการสวัสดิการยาอีก คือครบเลย
ใช่ค่ะ ครบวงจรมาก
ลองนึกภาพตามมันอาจจะเหมือนhealthcare super app แต่เป็นในโลกจริง ๆ เลยนะครับ ที่แบบเชื่อมบริการสุขภาพหลาย ๆ อย่างเข้าไว้ด้วยกัน
ๆ อ๋อ ภาพนั้นชัดเจนเลยค่ะ
ทำให้ชีวิตคนอเมริกันเนี่ยต้องเกี่ยวพันไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งเลย
จริงค่ะ ถ้าให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองดูแหล่งรายได้หลักๆ ของเขาไหมคะ มี 3 ส่วนใหญ่ ๆ เลย
ครับ น่าสนใจครับ มีอะไรบ้างครับ
ส่วนแรกนะคะก็คือ PBM ที่ชื่อ Caremark อันนี้อธิบายง่ายๆ ก็คือเป็นคนกลางจัดการเรื่องยาระหว่างบริษัทประกันกับบริษัทยา พอเขาซื้อยาเยอะมากๆ ใช่ไหมคะ ก็มีอำนาจต่อรองสูงมาก ก็ทำกำไรจากส่วนต่างราคาตรงนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ ซื้อเยอะก็ต่อรองได้เยอะ
ใช่เลยค่ะ ส่วนที่ 2 ก็คือ Retail Pharmacy อันนี้ก็คือร้าน CVS ที่เราคุ้นเคยกับ Minute Clinic นั่นแหละค่ะ ให้บริการสุขภาพเบื้องต้นเข้าถึงง่ายๆ ต้นทุนไม่สูงมาก
ครับครับ คลินิกตามร้านยา
ค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้าย Health Insurance หรือประกันสุขภาพก็คือ Aetna นั่นเอง สมาชิกนี่เยอะมากนะคะ เกิน 20 ล้านคน รายได้หลักก็มาจากเบี้ยประกัน แล้วก็การจัดการดูแลสุขภาพต่างๆ จุดที่น่าสนใจคือ CVS เนี่ยเขาทำเงินจากแทบทุกส่วนเลยนะ ทั้งจากคนไข้ บริษัทประกัน ร้านค้าหรือแม้แต่รัฐบาลเอง
โห ครบวงจรจริง ๆ ครับ แล้วอะไรคือแบบว่าจุดแข็งหรือที่เขาเรียกว่าคูเมืองทางธุรกิจของ CVS ล่ะครับ
มีหลายชั้นเลยค่ะ ที่น่าทึ่งคือเขาเปลี่ยนความสะดวกสบายให้กลายเป็นอาวุธทางธุรกิจได้ยังไงนะคะ อย่างแรกเลยคือ System Mode ค่ะ การที่เขาเชื่อมประกัน Aetna กับร้านยา CVS แล้วก็คลินิก Minute Clinic เนี่ย มันทำให้เกิด Network Effect ขึ้นมา
Network Effect ยังไงนะครับ
ก็คือยิ่งมีคนใช้ประกัน Aetna เยอะ บริการของ CVS หรือ Minute Clinic ก็ยิ่งคุ้มค่า หรือเข้าถึงง่ายขึ้น คนก็ยิ่งอยากมาใช้ มันก็ดึงดูดคนเข้ามาในระบบมากขึ้นเรื่อยๆ วนเป็นลูปแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเสริมกันไปมา
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องขนาดด้วยนะคะ scale and bargaining power การที่ PBM เขาใหญ่สุดเนี่ยทำให้ต่อรองราคายาได้ถูกลงมาก แถมยังมีข้อมูลสุขภาพของคนจำนวนมหาศาลเอามาวิเคราะห์ต่อยอดได้อีก
ข้อมูลนี้น่าจะเป็นสินทรัพย์สำคัญเลยนะครับ
สำคัญมากค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ physical moat หรือคูเมืองทางกายภาพ การมีสาขาเยอะมากๆ อยู่ใกล้ชุมชนใกล้บ้านคนเนี่ยทำให้เข้าถึงคนได้ในแบบที่ Health Tech ทั่วไปอาจจะยังทำไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
ครับ มีสาขาทั่วประเทศเลยจริง ๆ แล้วมองไปข้างหน้าล่ะครับ อนาคตดูเป็นไงบ้าง มีปัจจัยอะไรหนุนเขาไหม
มีค่ะ ปัจจัยบวกก็อย่างเช่น สังคมผู้สูงอายุ อันนี้ชัดเจน แล้วก็เทรนด์การดูแลเชิงป้องกัน หรือ preventive care คนหันมาใส่ใจสุขภาพก่อนป่วยมากขึ้น ซึ่ง Minute Clinic ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ CVS เองเขาก็ปรับตัวตลอดนะคะ ไม่ได้หยุดนิ่ง ลงทุนใน Digital Health Telehealth หรือบริการดูแลที่บ้าน Home Care แล้วก็เริ่มใช้ AI เข้ามาช่วยมากขึ้นเรื่อยๆ คือเป้าหมายเขาไม่ใช่แค่ร้านขายยาแล้ว แต่เขาอยากเป็น Health Tech Platform ที่ครบวงจรจริง ๆ
ฟังดูดีเลยครับ มีอนาคตสดใส แต่พอเรามาดูตัวเลขการเงินมันมีประเด็นเหมือนกันนะครับ คือ net income หรือกำไรสุทธิกับ free cash flow ตัว FCF ที่เป็นเงินสดจริง ๆ หลังหักลงทุนเนี่ย มันดูเหมือนจะลดลงหรือบางทีติดลบด้วยซ้ำทำไมกำไรมันดูบางๆจังครับ ทั้งที่รายได้ก็เยอะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ สาเหตุหลักๆ เลยนะคะ คือภาระหนี้ก้อนใหญ่จากการซื้อกิจการใหญ่
อ๋อ ใช่เลย โดยเฉพาะตอนซื้อ Aetna ใช่ไหมครับ ดีลนั้นใหญ่มาก
ๆ ใช่ค่ะ ดีล Aetna นี่ระดับ 70,000 ล้านดอลลาร์เลยนะคะ การกู้เงินมหาศาลขนาดนั้น บวกกับตอนหลังก็ไปซื้อ Signify Health อีก มันทำให้ภาระดอกเบี้ยสูงมาก โดยเฉพาะช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นแบบนี้ มันก็เลยไปกดดันกำไรแล้วก็ FCF อย่างที่เราเห็นกัน
ครับ ดอกเบี้ยนี่เป็นภาระหนักเลย
หนักมากค่ะ แล้วก็อีกประเด็นคือธุรกิจประกันอย่าง Aetna เนี่ย ถึงรายได้จะเยอะนะคะ แต่ว่ากำไรค่อนข้างบาง เพราะเขามีสิ่งที่เรียกว่า medical loss ratio หรือ MLR ค่อนข้างสูง
MLR
ค่ะ คือสัดส่วนค่ารักษาพยาบาลที่จ่ายออกไป เทียบกับเบี้ยประกันที่รับเข้ามา พอสัดส่วนนี้สูง margin หรือกำไรขั้นต้นมันก็จะต่ำ อาจจะต่ำกว่า 5%ด้วยซ้ำค่ะ
อ๋อ รับมาเยอะจ่ายออกไปก็เยอะกำไรเลยน้อย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือต้นทุนคงที่ ทั้งจากสาขาเยอะๆ ระบบ IT บุคลากรต่างๆ อันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่แล้วค่ะ
เข้าใจเลยครับ ถ้าอย่างนั้นในมุมมองการลงทุนล่ะครับ CVS ตอนนี้ยังน่าสนใจอยู่ไหม
แต่ละคนเลยค่ะ CVS อาจจะน่าสนใจถ้าเรามองหาสินทรัพย์ที่มั่นคงหน่อย คล้ายๆ หุ้นกลุ่มสาธารณูปโภค เพราะมันเป็นบริการจำเป็น หรือถ้าต้องการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตไปที่กลุ่ม Healthcare แล้วก็เชื่อมั่นในแผนลดหนี้ระยะยาวของเขากับศักยภาพของ Ecosystem ทั้งหมด
ครับ ดูเป็นหุ้นมั่นคง ปันผลอาจจะดี
ใช่ค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่แนวนี้ล่ะ
ครับ ถ้ามองหาอย่างอื่น
ก็อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่ ถ้าเรามองหาหุ้นเติบโตสูงๆ แบบ growth stock ที่มี margin หรือ ROIC สูงๆ หรือถ้าอยากเลี่ยงธุรกิจที่ต้องพึ่งพานโยบายรัฐเยอะๆ หรือมีความเสี่ยงเรื่องการถูกควบคุมราคาอะไรแบบเนี้ย
อืม
สรุปง่ายๆก็คือ CVS อาจจะไม่ใช่หุ้นจรวดที่โตเร็ว แต่เป็นเหมือนเครือข่ายสุขภาพที่จำเป็นที่ค่อนข้างมั่นคง อาจจะเหมาะกับพอร์ตที่เน้นรับปันผล หรือเป็นส่วนเสริมในพอร์ตมากกว่าจะเป็นหุ้นหลักนะคะ
เป็นผู้เล่นรายใหญ่มาก ๆ ในระบบสุขภาพสหรัฐ มีความมั่นคงจากเครือข่ายที่ครอบคลุมจริง ๆ แต่ก็กำลังเผชิญความท้าทายด้านการเงินอยู่เหมือนกัน จากการลงทุนใหญ่ ๆ ที่ผ่านมา
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนั้นสำคัญมาก แล้วก็อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้คิดต่อนะคะ คือในขณะที่ CVS กำลังพยายามเปลี่ยนตัวเองไปสู่การเป็น Health Tech Platform มากขึ้น แล้วก็ใช้ประโยชน์จากเครือข่ายสาขาที่มีอยู่มหาศาลเนี่ยคำถามก็น่าคิดว่าไอ้สินทรัพย์ทางกายภาพเยอะๆ พวกนี้ ทั้งร้านทั้งคลินิกเนี่ยในอนาคตมันจะยังคงเป็นจุดแข็งที่สำคัญมากๆของเขาอยู่ไหม หรือมันอาจจะกลายเป็นแบบว่าภาระหรือข้อจำกัดในโลกที่ digital health กับ telehealth มันเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ในการดูแลสุขภาพ
น่าคิดจริง ๆ ครับ ประเด็นนี้
ค่ะ น่าติดตามมากๆเลยค่ะว่าเขาจะปรับตัวยังไงต่อไป